ค่ะขอบคุณค่ะ กราบขอบพระคุณแม่ใหญ่มากๆเลยนะคะที่เมตตาตัดชุดนะคะให้น้องดอกคูณนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชุดสวยๆนะคะวันนี้ชุดมาถึงนะคะได้ลองชุดให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีนะคะข้างหน้านะคะตรงข้างหน้าน้องเนาะคุณแม่คะเป็นด้านหน้านะคะเนาะเป็นด้านหน้าน้องนะคะ
มานะนะ เอา
นี่ตรงนี้นะคะแล้วก็จะเป็น นี่เป็นสร้อยคอคล้ายๆเป็นตรงคอน้องนะคะแล้วก็เป็น ผ้าผืนใหญ่สำหรับหลังนะคะ แม่ควานก็ สั่งนะคะให้ช่างนะคะปักชื่อให้น้องดอกคูณเพิ่มนะคะเพราะว่าอยากให้น้องมีชื่อเนาะคุณแม่เวลาไปไหนคนอื่นเขาจะได้เห็นน้องนะคะว่าน้องชื่ออะไรเนาะคุณแม่คะอยากให้รู้จักชื่อน้องมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมี ที่ขานะคะคุณพ่อขาคุณแม่ขาจะมีที่ขานะคะละขาก็ยังเสียวๆอยู่เนาะเพราะ <laughs> เห็นไหมคะยังเสียวๆอยู่นะคะ
ไม่เคยใส่
เพราะว่าไม่เคยใส่นะคะตั้งแต่เล็กจนโตเพิ่งใส่ขาเนาะรอบนี้นะคะเพิ่งใส่ขารอบนี้นะคะ นี่เพิ่งใส่ขาก็ยังเสียวๆนะคะว่าอะไรติดขาอยู่นะคะคุณแม่คะขนาดว่าช่างบอกว่าตัวใหญ่มากนะคะป่านนั้นก็นี่นะคะ <laughs> ท้องใหญ่กว่านะคะคุณแม่คะท้องใหญ่กว่านะคะผ้านี้เลือกเองนะคะเป็นผ้าพื้นสีน้ำเงินนะคะอันนี้หนูไปเลือกเองเนาะไปเลือกลายเองเลือกอะไรเองนะคะแต่ตอนนี้เราถ่ายตอนเย็นเนาะคุณแม่ อาจจะไม่ค่อยขึ้นเพราะว่าอันนี้จะเป็นสีทองนะคะเป็น สีทองเนาะถ้าสมมติ กลางวันนะคะโดนแดดจะสะท้อนมากกว่านี้นะคะคุณแม่ขา ก็จะประมาณนี้โอ้ยแล้วก็มีผู้นะคะตรงหูน้องนะคะมาแล้วมาแล้วพี่ดอกคูณมา
ไปเข้าบ้าน
ไปขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแม่ใหญ่ค่ะวันนี้ได้ลองเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ได้ลองเรียบร้อยแล้วนะคะ
เข้าบ้านแล้ว
ขอบคุณนะคะดูมาเร็วมาเร็วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอแล้ว
มา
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 โอ้ถูก่อนขอถูก่อนให้สวยนะคะสวยมากๆถ้าออกแดดจะสว่างกว่านี้เยอะเลยเนาะพ่อควานเนาะ นี่สวยมากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณแม่ใหญ่มากๆเลยนะคะที่เมตตานะคะชุด สวยๆนะคะให้บ้านน้องดอกคูณให้น้องดอกคูณนะคะสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ
ไปไหนมา
มาแล้วมาแล้ว สวยมากคุณแม่ค่ะ สวยมากเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะ
เว้น
นี่สับปะรดมาลงแล้วนะคะ อาหารของดอกคูณของเรานะคะ ที่อาบน้ำนะคะที่อาบน้ำน้องดอกคูณนะคะ มาแล้วคนสวยนะคะ คนสวยของเรา อ่ะหมุนโชว์ความสวยหนึ่งรอบหมุนหมุนโชว์ความสวยหนึ่งรอบให้แม่ดูหนึ่งรอบเร็ว หมุนแล้วหมุนแล้วนี่ หมุนแล้วลูก ห่วงกินนะคะ เป็นเด็กห่วงกินหันหน้ามาทางนี้ลูกทางนั้นมันย้อนแสงเร็ว ห่วงกินนะคะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณกับคุณแม่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่ใหญ่นะคะ และครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งไหนสิ่งใด สมพรปรารถนาทุกประการนะคะร่ำร่ำรวยๆนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชุดสวยๆนะคะ ให้ครอบครัวน้องดอกคูณนะคะ8-9 ปีนะคะ เพิ่งได้ใส่ชุดใหม่นะคะ จากแม่ใหญ่เลยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ